ต้นฉบับคลิปจากเฟล่าแอนิเมชันให้เสียงพากย์ไทยโดยคุณอันโดครับผม
เฮ้รอดจนได้เอาล่ะภารกิจที่หนึ่งเราจะไปตรงนี้อ่ะฮะจุดแรกของภารกิจมันจะเป็นยังไงนะเอ๊ะมาถึงแล้วอาชืบ
ไปตามหาวันพีชมามันอยู่ในกล่อง
เอาละบ้านที่สองภารกิจคืออะไรเนาะไหนลองไปคุยเจ้าของบ้านเด็แตงกวาดองดิ้นเหยฮะซื้อใหม่สิอีดอกเอาละคนที่สามเฮ้ยกูกุมขมับรอแป๊บ
เจ้าต้องเดินทางไปปราบซาลอนที่นั่น
สัตว์มาเป็น The Lord of the Ring เลยเอาละภารกิจแรกตามหาวันพีชเจอแล้วกล่องได้เวลาไขสมบัติ <laughs> easy วัดนี่แน่เฮ้ยกระจอกสามันนี่นี่โอ้ยเฮียเริ่มเยอะแล้วเฮ้ยแต่ก็กระจอกเฮ้ยกระจอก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 คิดว่าแค่นี้จนกูได้เลย <laughs> กากว่ะเอ้าทำไมไม่เปิดอ่ะยังมีอีกอะอะไรวะเนี่ยโอ้แค่หัวใจนี่ดูกากจังเลยโอ้โหไปพ่อมาเลยนะเฮ้ยขึ้นลงขึ้นขวา A B A B ซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นลงขึ้นลง A B ซ้ายขวาซ้ายขวา A B ซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวา A B A B ซ้ายขวา B B B A A ซ้ายขวา
ได้สักที
อ่าได้แล้ววันพีชเสร็จไปแล้วหนึ่ง
นี่เครื่องใช้ไฟฟ้ากากา
ภารกิจที่สองตามหาแตงกวาดอง
เฮ้ย
ใครวะ
กูคือแตงกวาดองแตงกวาดองรีก
เสร็จภารกิจที่สองเอานี้ชิ้นส่วนกากากยังซ้ายยังขวายังซ้ายยังขวายังซ้ายยังขวาเหมือนมีอะไรตามหลังเฮ้ยมีอะไรตามหลังกูจริงด้วย แย่แล้วแย่แล้วมันตามมามันตามมามันตามมา ฮะอ้าวไปไหนแล้วโอ้โหค่อยๆตามมาเหมือนเดิมเนาะอ่ะดูดิมันจะทำอะไรเอ้าอ้าวเต้นเฉยเลยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเท่เท่เท่เต้นเป็นคนเด็กอ่ะดูมึงดูแล้วเต้นปะ
เฮ้อไอ้โง่เสร็จกูอีกตัวเฮียเอาล่ะกลับไปรอดักคนเดียวต่อดีกว่าเออเดิม
เสร็จแล้ว
เอานี่ชิ้นส่วนควายเอาให้หมดเลย
ภารกิจสุดท้ายเสร็จสมบูรณ์อ้าวเราต่อไปก็ craft item เชื่อมกูจะสร้างสุดยอดรถไฟให้มึงดูอืมตั้งแต่นิดเพิ่มนี่หน่อยใส่ไม่นั่นนิดได้ละจุ๊บปะ perfect ที่สุดมันไม่ใช่ว่า super ultra รถถังไอ้แม่ย้อย <laughs> เจอแล้วไข่ใบแรกยัยมีคนมา
เยอะไอ้เมื่อไหร่จะออกเวรเนี่ยต้องมายืนเฝ้าไข่โง่ๆเนี่ย
อาชืบ <laughs> เสร็จกูดิเงี้ยเอาแล้วนะได้แล้วใบที่หนึ่งยัย
มึงสิเสร็จกู
เอาเอาเอา เอากูสไตล์มึงอย่างห้าวแล้วไอ้บอล
เฮ้ยมาไงเฮ้ยอย่างงี้ก็สวยเด็กผู้เล่น
เกิดใหม่
อ้าวเฮ้ย ผีหลอกแม่จ๋าช่วยดูด้วย
อ้าวเดินผ่านกูไปเฉยนี่ก็เสร็จกูดิดึบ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 ได้ไข่มาชิวๆ
เฮ้ยมันมีอะไรตามหลังคิดไปเองโอ้ไหนไปดูดิเฮ้ย ไม่มีอะไร
นั่นนั่นนั่น
คิดไปเอง
นั่น
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูนี่หว่าทำไมกูหลอนบ่อยจังวะยังก็มีคนตามหลังมาจริงๆแต่มันก็ไม่มีอะไรนี่เนาะระวังว่าทุกคนที่นี่เป็นที่ที่สำคัญมากเราจะปล่อยให้มีศัตรูเล็ดลอดไปไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว
ได้เลยครับหัวหน้าผมจะทำงานอย่างเต็มที่
ดีมาก
เฮ้ยค่าแรงก็ได้น้อยงานก็หนักหนักแม่งโรงงานนรกจริงๆเฮ้ยมีคนอยู่แถวนี้ฉันสัมผัส
เฮ้ย
นี่ท่าน
ใช่กูคืออีลงหมาแล้วมึงโดนไล่ออกกล้าด่าบริษัทกูแล้วมึงเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เสร็จกูไอ้โง่ Easy ว่ะไข่ใบที่สามกระจอกจริงๆเลย ง่ายกว่าทุกอันเขาอุ๊ยไฟแดงติดแล้วช่างมันเชียวๆไม่ต้องรีบกันเลยเอาละมาใส่กระเป๋าก่อนดีกว่าไหนนับสิหนึ่งสองสามครบอืมได้เวลาปลอมตัว
อ่าฮะหยุดนายพวกบกโลก
ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้
ฮะ
ท่าน
กล้าสั่งกูยกมือขึ้นเดี๋ยวกูไล่ออกไม่ทั้งบริษัทมึงด้วยสองตัวข้างหลังอะ
เรียบร้อย easy ว่ะเฮ้ยบริษัทนี้แม่งกระจอกจริงปลอมตัวนิดหน่อยแม่งก็เชื่ออ่าในที่สุดก็มาถึงแท่นใส่ไปหนึ่งแล้วก็ใส่สีน้ำเงินต่อสองแล้วก็ใส่สีเขียวสาม
หยุด
ฮะ
หยุดซะไอ้หัวขโมยฉันคือประธานบริษัทผู้หล่อเหลาเอาแกนและใบหน้าคมเข้มโอ้เย่
โมนะเนี่ยเรียบร้อยไง นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เมื่อเจอตัวแกแล้วไอ้มนุษย์
ชิบหายแล้วไงไอ้วิ่งเลยอะ
โอ้ no
หนีไม่พ้นหรอกส่วนมึงกูบอกให้เฝ้าไข่ไว้ดีไงแล้วมึงปล่อยไอ้เชี่ยนั่นไปขโมยมาได้ไงมึงโดนไล่ออกแล้ว
โอ้ no ประธานโดนไล่ออก
ต้องรีบไปที่รถถังซุปเปอร์อุลตร้าแม่ย้อยเฮ้ยเอาละได้การแล้วแปลงร่างทรานส์ฟอร์เมอร์มาเลย อาวุธวิเศษไม้ทองคำประกอบร่างเซนต์โบนมาโดนกับกูสักเพลงป่ะ
ได้เด็กเก่งไม่กลัวกลัวไม่เก่งเว้ย
ได้งั้นกูเริ่มการขึ้นลงซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง
ขึ้นลงซ้ายอ่ะเฮีย
เอาโดนยิงเฉยฝีมือใคร
แม่งแตกหนึ่งสวยพี่สวย